สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าไม้มงคลกาฝากของดิทอนสิทธิ์อันนี้คือตะกรุดอาจารย์นองนะครับ ปอกจุด22ยาว2เซนนะฮะนี่นะครับ เห็นไหมรอยเชื่อมเห็นรอยเชื่อมขอบไหมครับเนี่ย เห็นไหมนี่เห็นไหมขอบข้างห่วงเนี่ย เห็นไหมครับตามข้อมูลที่เขาว่ากันนะ ประสานด้วยน้ำทองครับ ของเราเราได้ตามบ้านไงนะครับเราได้ตามบ้านตะกรุด นี่มีทั้งหมด10ดอกนะครับดอกเล็กนะฮะ เล็กมากบอกได้เลยนะครับ ส่วนลูกค้านะครับ ตอนนี้ผมกำลัง เช็คดูอีกทีว่าเป็นข่าวจริงไหมสำหรับลูกค้านะฮะ ถ้าใช่จริงก็ต้องแสดงความเสียใจอย่างมากเลยนะครับและเป็นลูกค้าที่ เป็นอีกหนึ่งท่านที่ติดใน6ท่านนะครับที่ค้างชำระ ถ้าใช่จริงก็คงต้องยกมือท่วมหัวแล้วก็ กล่าวคำว่า ยังไงดีอะจะพูดยังไงอะ ตอนนี้อะคือผมกำลังเช็คอยู่นะครับ เพราะว่าโทรก็ไม่ติดนี่แหละที่ผมบอกไปนะฮะ เป็นลูกค้าที่ดีด้วย คุยกันประจำ ที่เราไม่ลงชื่อโพสต์เพราะอะไรเพราะแบบนี้แหละครับ คือลูกค้า บางทีอาจจะมีปัญหาอะไรแต่ท่านนี้เขา ถ้าใช่จริงตามข่าวที่ผม หาข้อมูลดูนะครับคือป่วยฮะป่วยไม่สบายเพราะแกก็คุยกับผมอยู่วันก่อนว่าป่วยเข้าโรงพยาบาล นะครับ ถ้าใช่จริงคุณก้องบึงการ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติพี่น้องด้วยนะครับ ถ้าใช่จริงนะ เป็นลูกค้าที่ดีฮะเป็นลูกค้าที่ดีคุยกับผมประจำนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งโอนมาให้ 3,000 แล้วก็เหลือแค่ 3,000 เองนะครับถ้าใช่จริงผม ขอยกให้ครับ ได้ไม่ต้องมาชดใช้กันต่อในชาติหน้านะครับ เดี๋ยวขอเช็คดูอีกทีครับเพราะทักไปแล้วทักเพื่อนเขาหรือใครเนี่ยแหละคนบุคคลคนหนึ่งนะครับ ทักถามอยู่ต้องรอเขาตอบมาก่อนยืนยันนะครับผม ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะถ้าเป็นข่าวจริงนะครับเพราะเห็น ลงครบเลยนะครับ ผมว่าจริงแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าใช่บุคคลคนเดียวกันไหมยังไม่แน่ใจนะครับอ่ะ มาดูกันต่อ เดี๋ยวจะใช่ข่าวจริงก็คงลงโพสต์แล้วครับผม แสดงความเสียใจ เป็นลูกค้าที่ดีผมบอกได้เลยไม่ผิดคำพูด ไม่ผิดคำพูด คือพูดคำไหนพูดคำนั้นครับบอกเดี๋ยวโอนให้เดือนไหนเป๊ะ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 นะฮะ เป็นลูกค้าที่ดีคุยก็ดีเหมือนพี่เหมือนน้องเลยท่านนี้คุยกับผมนะคุณก้องบึงการ ลูกค้าหลายคนคงจะเห็นฮะคุณก้องบึงการที่ผมลงโพสต์ปิดรายการนะว่าปิดแล้วส่งบึงการคุณก้องขอขอบคุณคุณก้องนั่นแหละครับ นี่คือตะกรุดนะครับอาจารย์นองยุคต้น ปอกจุด 22 ยาว2 เซน ท่านไหนชอบสนใจติดต่อสอบถามทักได้ถ้าเห็นใน YouTube เพิ่มเพื่อนในเฟซครับจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ ย้ำนะครับจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ หรือเบอร์โทรติดต่อนะครับเบอร์โทรสายตรงนะฮะ061 918 5753 061 918 5753 เบอร์โทรนี้เพิ่ม ID Line ได้นะฮะเพิ่มเพื่อนใน ID Line ได้นะครับผมอ่ะโอเคขอขอบพระคุณมากครับจะ4 นาทีแล้ว ชอบสนใจทักได้ครับถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะฮะเรามีหลายขนาดครับแต่ขอลงทีละขนาดดีกว่านะครับผม ขอลงทีละขนาดอ่ะขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวขอติดตามข่าวของคุณก้องบึงกาฬก่อนครับผม ขอบคุณครับ